สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับ World Cup 2022 mania ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ร้านอาหารสีฟ้านะครับผมสาขาศูนย์การค้าชาญอิสระทาวเวอร์1นะครับผมแถวสยามและสีลมนะครับก็ มาอีกช่วงนึงครับเราจัดช่วงพิเศษมาให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะก็คือช่วง ต้องเลือกข้าง อ่ะนั่ง <laughs> วันนี้ครับเราจะมาเลือกข้างกันมีทั้งหมด4คู่นะครับแล้วก็เลือกข้างกันนะครับว่าจะอยู่ข้างไหนนะครับซ้ายหรือขวาแค่นั้นเองง่ายๆนะครับก็มีฟุตบอล โลก 2022 นะครับผมกลุ่ม G กับกลุ่ม H ทำการแข่งขันกันนะครับคือวันนี้ครับ2 ธันวาคม 2022 นะครับ อยู่ร้านอาหารสีฟ้า วันศุกร์ก็สีฟ้าเสื้อยังออกโทนสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินก็สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย นะครับอะไรจะเป๊ะอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนี้นะครับก็นี่แหละครับผมเนี่ยแหละ ครับผม ก็มีทั้งหมด4คู่นะครับก็กลุ่ม H ก่อนเลยนะครับเป็นคู่ระหว่างเกาหลีใต้กับโปรตุเกสแล้วก็กาน่ากับอุรุกวัย นะครับก็เกาหลีใต้กับโปรตุเกสเนี่ยโปรตุเกสเหนือกว่า 0.75 สเต็ป ชี้ไปที่สมขาวเกาหลีใต้ครับผมว่าไม่แพ้ เพราะว่าพวกเขาจะมีลุ้นเข้ารอบอยู่แล้วน่าจะจริงจังกว่าทางโปรตุเกสซึ่งไม่แน่อาจจะ rotation เหมือนฝรั่งเศสก็ได้อาจจะนะ แต่ถึงเวลาจริงจะส่งใครลงเนี่ยอยู่ที่เฟอร์นันโดซานโตสนะครับตัวบาโลเบนโตไม่ได้คุมทีมข้างสนามเพราะว่าเกมที่แล้วไป มีปากเสียงกับทางกรรมการนะครับก็โดนใบแดงไปทำให้เกมนี้อดคุมข้างสนามอดเจอทีมจากสัญชาติตัวเอง เพราะว่าเป็นคนโปรตุเกสคุมเกาหลีใต้เพื่อมาเจอโปรตุเกสโดยเฉพาะแต่ว่าเกมนี้จะไม่ได้คุมทีมข้างสนามนะครับแต่จะสั่งการเดี๋ยวให้ลูกน้องหรือว่าลูกทีมหรือทีมงานเนี่ย เล่นแบบแผนตามที่ตัวเองต้องการได้นะครับก็สนุกแน่นอนครับเกมนี้ศึกศักดิ์ศรีไกลๆนะครับแต่เชื่อว่าโปรตุเกสน่าจะไม่น่าชนะเพราะเอาแค่เสมอไปดีไม่ดีแพ้ด้วยนะครับเกาหลีใต้มีลุ้นกว่าครับแล้วก็อีกคู่นึงครับกาน่ากับอุรุกวัยเคยเจอกันมาแล้วใช่ไหมเมื่อก่อนที่หลุยส์โซเลสไปปัดบอลแทนผู้รักษาประตูแล้วก็ยอมโดนใบแดงแต่สุดท้ายแล้วทีมตัวเองเข้ารอบ กาน่าก็ตกรอบไปจำได้ใช่ไหมเมื่อนานมาแล้ว2010อ่ะ12 ปีที่แล้วกาน่ามีโอกาสล้างแค้นครับงานนี้คืออุรุกวัยฟอร์มไม่ดีด้วย นะครับ แล้วอุรุกวัยยังกล้ามาเหนือกว่า 0.75 สเต็ปชี้ไปที่กาน่าครับทีมดังจากแดนแอฟริกานะครับจากทวีปแอฟริกา ดูแล้วไม่แคล้วกาน่าครับผม2กอไก่จัดไปแล้วก็ อีก2คู่กลุ่ม G นะครับก็คือบราซิลกับ แคเมรูนแคเมรูนกับบราซิลนะครับบราซิลเหนือกว่า 1.25 สเต็ป 1.25 โอเคชี้ไปที่บราซิลครับผมว่าต้องมี3ไม่ 3-0 ก็ 3-1 คือถ้ายิงได้3ลูกผมไม่รู้นะผมคิดไว้นะยืนพื้นไว้3ลูกชี้ไปที่แซมบ้าบราซิลครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่ เซอร์เบียกับสวิตเซอร์แลนด์เซอร์เบียเนี่ยเหนือกว่าสวิตเซอร์แลนด์1ดอกเน้นๆ1สเต็ปถ้วนๆนะครับก็ทีมจากยุโรปต้องมาวัดกันเองครับผมว่าสวิตเซอร์แลนด์ไม่น่าแพ้ทีมดังจากแดนอเมริกาครับ ทีมจากแดนอเมริกาไม่น่าแพ้ครับน่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่จะมีคะแนนแล้วก็สุดท้ายแล้วจะเข้ารอบ แต่ใครจะเข้ารอบเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าพูดตรงว่ากินห่างมากๆลุ้นกันมันครับแคเมรูนเซอร์เบียหรือสวิตเซอร์แลนด์จะมีทีมเดียวที่เข้ารอบตามบราซิลไป นะครับก็รอลุ้นและตามลุ้นตามเชียร์กันได้ในค่ำคืนวันนี้ครับ2 ธันวาคม 2022 2 กลุ่มสุดท้ายพอเป็นพรุ่งนี้ปุ๊บเราวิเคราะห์แบบจัดเต็ม EP 7นะครับอันนี้ EP 6นะให้ EP 6 EP 6แล้วกันนะครับ โอเคก็ต้องเลือกข้าง นะครับหมดเวลาลงแล้ว นะครับพบกับผมพรุ่งนี้รอบบททีมสุดท้ายวิเคราะห์แบบหมดจดต้องเลือกข้างอีกไหมเดี๋ยวรอดูอีกที เดี๋ยวก็รอดูครับว่าใครเข้ารอบบ้างวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ